สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้มพาลูกค้ามาดูตัว สี่ ประตูนะคะ เป็นทรงต่ำแต่ว่า บันไดข้างมีหลายๆ คนคงสงสัยใช่ไหมคะ ตัวนี้บริษัทแถมให้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติม แถมเพิ่มเติมให้ก็คือบันไดข้างมา แต่ตัวนี้จะเป็นทรงต่ำเป็น Cab Four หนึ่งจุดเก้า LDA แล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับสีขาวสีนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาพาไปดูด้านหน้ากันก่อน นี่นะคะ กระจังหน้า สีโครเมียมนะคะ ปัดเงาดำ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight ไฟตัดหมอก มีมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะคะ แล้วในส่วนของตัวแม็กนะคะ แม็กตัวนี้ จะเป็นขอบ สิบเจ็ด เอ้ยไม่ใช่ สิบหก ค่ะ เห็นไหมคะ ไซส์ยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ แม็กพร้อมยางขอบ สิบหก นะคะ แล้วในส่วนของตัวหนังสือ Cab Four ตัวนี้จะเป็นโครเมียมสีเงิน กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างตัวนี้เลยนะ ตัวนี้เพิ่มเติมที่จับนะคะ กับช่วยกันรอย จริงๆแล้วอ่ะจะเป็นตัวจับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ว่าทางบริษัทแถมตัวนี้ให้เป็นสีโครเมียม พร้อมกับตัวช่วยกันรอยของเรานะคะ อันนี้ก็คือรถแต่งรอส่งมอบแล้ว เบาะด้านในจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมเลย ลูกค้าดูลาย ลายของเบาะนะคะ นี่ เบาะดำด้ายขาว เกียร์ออโต้ นี่นะคะ เกียร์ออโต้ของเขา อันนี้ลูกค้าไม่ต้องสงสัยนะคะ จะเป็นตัวพ่วงกับกล้องมองหน้ากล้องบันทึกด้านหน้า เพราะว่าทางบริษัทแถมเราแถมกล้องบันทึกหน้าให้ลูกค้าไปนะ นี่นะคะ ติดตั้งกันตรงนี้ แล้วในส่วนของหน้าจอ หน้าจอตัวนี้จะขนาดอยู่ เจ็ด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง นี่นะ เดี๋ยวดูตัว ข้างในโซนคอนโซลข้างหลังของเขานะคะ นี่ก็ผ้าคลุมนะ ที่แถมไปให้ค่ะ มีตัวเสียบ ยู เอส บี เพื่อ เอ้ยไม่ใช่สิ ที่ชาร์จแบต เสียบ ยู เอส บี เล่นเพลงต้องอยู่ข้างหน้า ตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบตของเขานะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ อันนี้ เป็นที่คล้องสัมภาระนะคะ สามารถแขวนสัมภาระได้ น้ำหนักที่เขารับน้ำหนักได้ก็คือ สี่ กิโลกรัมนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ อ๋อ นี่ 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 เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนค่ะ จะเป็นตัว บันไดข้างนะคะ บันไดข้างเกรดเดียวกับของที่เหมือนกับของที่ติดจากโรงงานมาเลยนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้คือแถมเพิ่มเติมให้ไป ลูกค้าอยากได้บันไดข้างจัดให้ค่ะ ไฟท้ายของเขาด้านหลังนะคะ กันชนท้ายมาจากโรงงานเลย นี่นะ ตัวนี้กล้องมองหลัง built-in กับตัวมือจับให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะ อันนี้ก็แต่งรอส่งมอบเหลือเช็ดทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะ กุญแจด้านในจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีให้อยู่สองลูกเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นกุญแจของเขานะคะ กุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้ตัวเกรด Lda กับ Lda Auto จะยังไม่มีสัญญาณการขโมย ถ้าเป็นสัญญาณการขโมยจะต้องเป็นตัว Z นะคะ นี่ภายในของเขานะคะ นี่นะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ตัวปุ่มควบคุมวิทยุตรงพวงมาลัยมีมาให้ แต่ตัว Cruise Control ยังไม่มีนะคะ ต้องเป็นเกรดตัว Z ค่ะ ถุงลมนะคะ แล้วก็แตรอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ อ่า ดูภายในอาจจะมืดหน่อยนะคะ นี่เห็นไหม โอ้โห อันนี้ยิ่งชัดเลยค่ะ ตัวเบาะนะคะ การดีไซน์ออกแบบตัวเบาะของเขา แล้วก็อ่าลวดลายตรงนี้ นี่นะคะ ชัดไหมคะ สวยงามมาก ตัวนี้ปรับขึ้นลงตรงคนขับยังไม่มีให้นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวเอนเนาะ อันนี้จะเป็นเอนหน้าหลังนะคะ แต่ปรับขึ้นปรับลงยังไม่มีให้นะ ต้องเป็นเกรดตัว Z ค่ะ ถ้ามีให้ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ยังไม่มีพับไฟฟ้านะ ต้องเกรดตัว Z เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เกรด Lda Auto นะคะ กับ Lda ต่างกันแค่เฉพาะตัวเกียร์เท่านั้น ตัวที่เอามาโชว์ให้ดูนี้จะเป็นตัว Lda Auto นั่นเอง เดี๋ยวเอารุ่นไหนมาให้ชมอีก เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ